สวัสดีครับ มื้อนี้นี่มากินข้าวเช้าครับ การที่จะรับประทานอาหารให้อร่อย ความสุขที่แท้จริงคือได้กิน ต้องหาที่แซ่บๆครับ ถ้าได้กินแซ่บแล้ว มันก็มีความสุข ฉะนั้นการจะรับประทานอาหารแต่ละครั้ง ต้องพิถีพิถันในจักหน่อยว่า อันนี้ลาบครับลาบ ลาบ อันนี้ลาบเนื้อครับ อ่า อันนี้ อันนี้ลาบปลาครับ ลาบปลานะครับเด้อ นี่ อันนี้ต้มแซ่บ อันนี้แจ่ว แต่ว่า อาหารที่แซ่บได้ในการใส่ลาบนะครับนี่ แต่ตรงนี้ตัวนี้ครับคือตัวซอย อันนี้คือปลาแดกแซ่บเฉลิมพล พี่น้องครับ ความแซ่บ อยู่ที่ตรงนี้ และการปรุงแต่ละเทือ เฮาใส่ใจครับ น้ำปลาแดกที่ได้คุณภาพและมาตรฐาน วันนี้จะรับประทานข้าวที่ ลาบแสงสิริโดย เสริมด้วยปลาแดกเฉลิมพลนะครับ อ่ะมาซิมตรงนี้ครับเด้อ แซ่บครับ กินลาบ อันนี้คือต้มครับ